สามห้ามนะคะ ในคุณผู้ชายที่อยากให้ภรรยาตั้งครรภ์เร็วๆ ข้อแรกค่ะ การใส่กางเกงชั้นในที่รัดจนเกินไป อุณหภูมิตรงถุงอัณฑะเนี่ยที่จะเหมาะสมต่อการผลิตสเปิร์มหน้าตาปกติคือประมาณ สามสิบสี่ องศานะคะ อะไรที่ดันตัวถุงอัณฑะเข้าไปอยู่ชิดกับร่างกายที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด อาจจะไม่ดีต่อการผลิตหน้าตาอสุจิที่ดูปกติได้ค่ะ ข้อที่สอง การออกกำลังกายบางชนิดที่ทำให้ตัวถุงอัณฑะได้รับการบาดเจ็บหรืออยู่ชิดกับบริเวณลำตัวมากเกินไป อย่างเช่น การขี่จักรยาน การนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ เป็นระยะเวลานานๆ หลายชั่วโมงในสัปดาห์ อาจจะมีผลต่อการผลิตของตัวอสุจิได้นะคะ ข้อสามนะคะ ข้อสุดท้ายคือการแช่น้ำร้อนนานๆ ไม่ว่าจะเป็นซาวน่าหรืออาบน้ำร้อนในอ่างที่บ้าน เป็นระยะเวลานานๆต่อวัน แบบนี้ก็ไม่เหมาะสมต่อตัวอสุจิที่น่ารักเหมือนกันค่ะ น้องอสุจิหน้าตาผิดเพี้ยนไป หัวใหญ่ หัวเล็ก หัวบิดเบี้ยว พวกนี้ทำให้คุณผู้หญิงตั้งครรภ์ยากขึ้นนะคะ สามอย่าง เลี่ยงเถอะค่ะ